บทที่ 2 การใช้ข้อมูลและการตั้งค่าเสียง การใช้ข้อมูลเราสามารถ เลือกไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ เปิดไป ที่แอปพลิเคชันการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วไปแตะเลือกที่การใช้ข้อมูล ก็จะแสดงให้เห็นเส้นกราฟนะครับ ว่าขณะนี้ เราได้มีการ ใช้ข้อมูลในส่วนที่เป็นแอปพลิเคชัน ไปบ้างแล้ว เท่าใดนะครับ จากเส้นกราฟที่ปรากฏนะครับ แสดงว่าไม่มีการใช้ข้อมูล ของการใช้แอปพลิเคชันเลยในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ การใช้ข้อมูลนะครับ ต่อไปเรามาดูการตั้งค่าเสียงครับ แตะที่การตั้งค่าเสียง ก็จะมี รายการอยู่ 4 รายการให้เราเลือกทางด้านขวานะครับ เราเลือกไปที่ แตะที่ระดับเสียง ระดับเสียงก็จะมีอยู่ 3 รายการนะครับ ด้านบนจะเป็นระดับเสียงเพลงวิดีโอเกมและสื่ออื่นๆนะครับ ให้เราใช้นิ้วแตะที่จุดนะครับ แล้วกดไว้นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์นะครับลาก เพื่อปรับระดับเสียงได้นะครับที่ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับ ลากได้ต่อไปการแจ้งเตือนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้นิ้วแตะกดแล้วก็ลากปรับ การปลุกนะครับ การปลุกเราก็ใช้แตะลงไปนะครับ แล้วก็ปรับ ถ้าเราเลือกได้พอใจแล้วเราก็แตะที่ตกลงนะครับ ต่อไป อีกรายการหนึ่งคือค่าการแจ้งเตือนเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีประเภทของเสียงที่ เราสามารถที่จะปรับ ประเภทของเสียงได้นะครับ ว่าเราชอบเสียงแบบไหนนะครับ ถ้าเราชอบเสียงแบบไหนแล้วเราก็กด แตะที่ตกลงไปนะครับ รายการต่อมาคือเสียงแตะนะครับ เสียงแตะนี่ก็คือในขณะที่เราแตะที่หน้าจอแท็บเล็ตจะมีเสียงเป็นเสียงแตะ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีเสียงแตะเราก็เอาเครื่องหมายถูกด้านหลังนี้ออกนะครับ แตะเครื่องหมายถูกออกไป เวลาเราใช้นิ้วไปสัมผัสที่หน้าจอแท็บเล็ตก็จะไม่มีเสียงแตะแล้วนะครับ แต่โดยค่าหลักแล้วจะให้มีเสียงแตะนะครับ เพื่อจะได้ เป็นการเตือนว่าเราได้สัมผัสหน้าจอแล้วนะครับ ต่อไป รายการต่อไปคือเสียงเมื่อล็อกหน้าจออันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีเครื่องหมายถูกอยู่ ด้านหลังก็เป็นการกำหนดให้มี เสียงเมื่อเรากำหนดการล็อกหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับ รายการเกี่ยวกับการตั้งค่าเสียงนะครับ